วันนี้มา ทำบุญ ทำบุญหาญาตินะคะ ทำบุญหาญาติ ทำบุญร้อยวันค่ะ
สิได้ตอดโด บ้านตอดโด
อันนี้แผนกแม่ครัวนะคะ แผนกแม่ครัว
บักลาให้ย้ายท้ายให้เดี๋ยวให้ย้ายภาพท้ายให้
เดี๋ยวป้าทายให้ลูกแป๊บหนึ่ง
ขาเคล็ด แองแค่นี้มันก่อน
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็คือทำบุญร้อยวันหา ลูกหลานนะคะ ที่บ้านหินร่องนะคะ
ยารับไปตื่นตีห้าเต็มโตมา
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ
เราพี่แม่ไอ้ตื่นแตตีห้าตื่นแตะกอนลูกก้อนหลานแล้วมันเนี่ยลุกขึ้นมามากินยา ได้เลยมันเนี่ยพอแต่งตัวเรียบร้อยออกมานั่งอยู่โซฟา ตาลาอ่อนนั่นมาแม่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 
ผู้คนก็กำลังทยอยจะมาใส่บาตรนะคะ
ไอ้ก็เฮ็ดนั่นใจสบายสบาย
หลวงพ่อท่านก็กำลังมานะคะ หลวงพ่อ อันนี้ก็คือประเพณีอันดีงามของชาวบ้านของประหยัดนะคะ ก็คือบ้านหินร่อง ทำบุญร้อยวันค่ะ หา หลานชายผู้ที่ล่วงลับค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ประหยัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ